สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีก็จะมาตอบ Q and A ค่ะ อันนี้คือมีเปิดรับใน Instagram ไปนะคะสำหรับพี่แม่คนไหนที่อยากมาร่วมถามคำถามนี้นะคะ ก็ไป follow ไอ จี มีได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้บนหน้าจอเลยค่ะ คือคำถามค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลย จะตอบให้ได้เต็มที่ที่สุด ทำไมถึงทำ YouTube คะ ก็คำถามนี้มีคนถามมีค่อนข้างเยอะเลยว่าทำไมถึงทำ YouTube ก็คือมีเนี่ย ลงคลิปแรกในช่องก็คือคลิปคุยโยมีพ่อกับลูกนะคะ ก็คือพ่อของมีเนี่ยเป็นคนบุกเบิกช่องขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆ อยากทำอาชีพอะไร อยากเป็นเภสัชกรค่ะ ชอบเพลงแนวไหน ชอบเพลงแบบ อี ดี เอ็ม K-pop แล้วก็อะไรกัน คือคือฟังได้ทุกแนวเลยแต่ว่ามันแล้วแต่อารมณ์แค่นั้นเองค่ะ พี่มิต้าเริ่มเล่นแอป TikTok เมื่อไหร่คะ ก็เล่นประมาณป ห้า ตอนนี้ก็ม หนึ่งแล้วก็ประมาณ สอง ปีได้แล้วอะแต่คือแบบมันดูเร็วมากเลยเนาะ แต่คือเริ่มมาสองปีแล้วนะคะ เกิดปีอะไรคะ ปีนี้หมายถึงพศใช่ปะเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เออถูกแล้ว ไม่รู้ว่าจะถือทำไมฝากล้องเนี่ย ใช้ยาสระผมอะไรคะ ใช้อะไรไม่รู้คุณแม่ซื้อให้ มีเคล็ดลับให้เรียนเก่งไหมคะ ก็ใครที่ไม่เข้าใจในบทเรียนนะคะ ก็ไปซื้อที่ลีลาคุมาชิได้เลยนะคะ อันนี้ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็ add ไลน์แล้วก็ add กูดโนได้เลยค่ะ แล้วก็ไปคุยกับพี่เขาได้เลย พี่มิต้าชอบกินชาไข่มุกร้านไหนคะ คือกินได้ทุกร้านเลยนะ เอาจริง คือจะแพงไม่แพงก็คือถ้าเราชอบก็คือยังไงก็ต้องกิน ชอบใครใน Nine by Nine คะ ก็ชอบทุกคนเลยนะ เอาจริงๆ แต่ว่าถ้าแบบชอบเป็นพิเศษอันดับหนึ่งในใจคือมีสามคนนะคะ ก็คือพี่เจเจ พี่ปอเช่ แล้วก็พี่แจ็คกี้นะคะ อยากไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุด อยากไปทั่วโลกเลย แต่ว่าคือทั่วโลกบางทีมันก็แบบไม่หมดเนาะ ถ้าอยากไปที่สุดก็คืออังกฤษแล้วก็ปารีสค่ะ พี่อายุเท่าไหร่ตอบด้วย อายุสิบสองกว่าๆแล้ว ลูกครึ่งไหมครับ สูงเท่าไหร่ อืม ไม่ใช่ลูกครึ่งนะคะ เป็นลูกเสี้ยวจีนแบบเสี้ยวจีน แล้วก็สูงคือไม่ถึงร้อยห้าสิบ เป็น เป็น size mini นะคะทุกคน โรงเรียนใหม่ดีไหม ก็ดีค่ะ เพื่อนดีด้วย อาจารย์ดีด้วย ก็รวมๆก็คือดีโอเคค่ะ รู้สึกยังไงตอนที่เข้าโรงเรียนมาเจอเพื่อนใหม่ๆ ตื่นเต้นแล้วก็กลัวว่าพอเราไปแล้วเรากลัวทำสิ่งที่เราคิดออกมาได้ไม่ดี สเปคของพี่มิต้าคืออะไรคะ ตอนนี้นะคะ สเปคในหัวเหรอ ไม่มีเลย ตอนนี้คือไม่มีเลย คือแค่เข้ากับเราได้ แค่นั้นเอง แต่คือ คือแบบถ้าคนนี้ใช่ หรือว่าเราชอบเขาก็คือคนนี้เลยนะคะ ถ้าชอบที่เขาเป็นแบบนี้ก็ชอบที่เขาเป็นแบบนี้ ชอบหมาหรือแมว ชอบกินอาหารอะไรมากที่สุด กลัวผีหรือเปล่า ชอบหมามากกว่านะคะ แล้วก็ชอบกินอะไร คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แบบชอบที่สุดในหัวนะ แต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็น่าจะเป็นพวกขนม กลัวผีไหม กลัวค่ะ ใช้อะไรบำรุงผิว ที่มีใช้นะคะ ก็คือน้ำน้ำมันมะพร้าวค่ะทุกคน ใครที่สนใจอยากมาบำรุงผิวกับมีนะคะ ก็ทักไปได้เลยนะคะ คืออันเนี้ยมีใช้แล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมาก แล้วก็แห้งไวมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราอะดีด้วย แล้วก็บำรุงผมก็ได้ บำรุงตัวก็ได้ แล้วก็บำรุงหน้าก็ได้ ตอบด้วยนะจะรอดู ชื่อจริงมิต้าชื่ออะไร ชื่อสมิตาค่ะ แต่ว่าคือเขียนภาษาอังกฤษได้สองแบบนะคะ แต่ว่าถ้าใช้จริงๆก็คือ S M I T A ก็จบไปแล้วนะคะกับ Q and A ของมิในครั้งนี้ค่ะ ก็อาจจะมีบางข้อที่มิไม่ได้ตอบนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าบางทีมิก็อาจจะข้ามไปนะคะ คลิปนี้มิขอไปแล้วนะคะทุกคนก็ยังไงฝากติดตามมิทุกช่องทางเลยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ